สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการพิเศษทาง CMRU TV ร่วมกับทีมงานปักตะไคร้ฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นและผมนายณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยเป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 21 กรกฎาคม 2555 เป็นวันที่พี่น้องชาวราชภัฏเชียงใหม่นะครับร่วมการสืบทอดประเพณีเดินขึ้นดอยรับเข็มผูกไทกับน้องนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2555 ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศและก็สัมภาษณ์น้องๆกันเลยนะครับผม
ครับ นักศึกษาทุกคนครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของพวกเรา เป็นวันมิ่งมหามงคลนะครับที่พวกเราได้มีโอกาส เดินขึ้นดอย นมัสการ พระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิชัย และเป็นวันสำคัญที่พวกเราจะขึ้นพิธีรับเข็มแล้วก็เข็มขัด เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเองในนามของมหาวิทยาลัยผู้บริหารคณาจารย์ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ก็ขอให้สิ่งที่ดีงามที่พวกเราทำในวันนี้ ขอให้สิ่งนั้นเป็นเดชะบารมี ให้ นักศึกษาทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนและชีวิต อื่นๆนะครับเราขอให้มีความสุข ในขณะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พบกับสิ่งที่ดีงามตลอดไปครับ ขอให้ทุกคนโชคดีฮะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดกิจกรรมเดินขึ้นดอยของน้องใหม่ทุกปีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่ดีในการที่นักศึกษาใหม่ไม่ว่าจะมาจากจังหวัดเชียงใหม่เอง หรือว่าทั่วประเทศไทยนะคะก็จะได้ไปกราบไหว้บูชาครูบาศรีวิชัย และพระบรมธาตุดอยสุเทพเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ทุกคนมีความกระตือรือร้นตื่นเต้นมาก เพราะว่านอกจากได้เคารพสักการะสิ่งสำคัญคู่บ้านคู่เมืองแล้ว ก็ยังเป็นวันที่น้องปีหนึ่งได้รับเนคไทแล้วก็เข็มซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
ชื่อกรีน เรียนคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ รู้สึก สนุกค่ะ แล้วก็เหนื่อยมาก ตื่นตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็มาตั้งแต่ตี 3แล้ว <laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแจนค่ะ เรียนอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ ความรู้สึกที่มาขึ้นดอยนะคะ ก็ได้เห็นเพื่อนๆที่ต่างสาขาด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเรียนก็ไม่เคยเห็นใคร ก็มีความสามัคคีค่ะ ก็ได้เห็นน้ำใจของเพื่อนด้วยค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ คือชื่อโบนะคะ เรียนคณะวิทย์เอกฟิสิกส์ค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาเดินขึ้นดอยนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมของมหาลัย ทุกคนต้องมาเดินขึ้นดอย อีกอย่าง เขาเชื่อว่าการเดินขึ้นดอยแล้วเดินไปให้ถึงจุดหมาย เราจะประสบ ความสำเร็จในการเรียนค่ะ
อิงครับ คณะครุศาสตร์ครับ มีความรู้สึกสนุกครับ ดีใจที่ได้มาเดินขึ้นดอยครับ รุ่นพี่ take care ดีครับ
ค่ะน้องฟ้านะคะคณะครุศาสตร์เอกการประถมศึกษานะคะค่ะสำหรับความรู้สึกในการมาเดินขึ้นดอยในครั้งนี้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าครั้งหนึ่งของชีวิตเด็กปีหนึ่งในการขึ้นดอยครั้งหนึ่งค่ะรู้สึกว่าการขึ้นดอยครั้งนี้ต้องเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะ
สวัสดีครับน้องชื่อเต้ยเรียนอยู่คณะครุศาสตร์เอกชีวะ วันนี้เหนื่อยมาก มาขึ้นดอยแต่ก็สนุกดีค่ะ มันไม่รู้ว่าจะอีกไกลแค่ไหน สู้ตายค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ สาขาการตลาดคณะวิทยาการจัดการค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็สนุกมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ไม่ได้ขึ้นรถค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุค่ะ มาจากคณะวิทยาการจัดการสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ที่ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้มีความรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ เหนื่อยแต่ว่า ได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกคนได้มีความสามัคคีกันค่ะ
ครับ ชื่อนัทครับ เรียน นิเทศศาสตร์ครับ เดินขึ้นดอยนี่ก็ดีเหมือนกันครับ ได้ความสามัคคีครับ และได้รู้คุณค่าของไทยและ ของที่เราจะได้มาครับ
แค่นี้แหละฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ
วีโก้ครับ เดินแค่นี้วีโก้ครับ จิบจิบครับ
เดินแค่นี้วีโก้ครับ จิบจิบครับ
ชื่อแอมค่ะ เรียนคณะวิทยาการจัดการนะคะ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ค่ะ มีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากค่ะ แต่ก็ภูมิใจค่ะที่ได้ขึ้นมาค่ะ ก็เป็นการวัดความสามารถเราค่ะว่าเราแบบว่ามีความสามารถขนาดไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโมค่ะ มาจากคณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์ แขนงโฆษณาค่ะ วันนี้รู้สึกว่าถึงจะเหนื่อยนะคะ แต่ก็สู้ค่ะ รู้สึกว่าไม่ไหวไม่ไหว แต่เห็นเพื่อนไหวก็จะต้องไหวก็จะต้องสู้ค่ะ สู้สุดใจขาดดิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้ำหวานนะคะ เรียนสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาขึ้นดอยวันนี้นะคะ ก็คือเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราได้เดินขึ้นดอยในนามของเฟชชี่มันคือเราได้เดินครั้งเดียวค่ะ และเป็นโอกาสที่เราจะได้ขึ้นไปดอย แล้วก็มีเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงหญิงค่ะ จากสาขานิติศาสตร์ค่ะ ความรู้สึกที่ ได้มาเดินขึ้นดอยวันนี้ก็สนุกดีค่ะ เดินเรื่อยๆ แต่ก็เหนื่อยนิดนึง
เดินเรื่อยๆแต่ก็เหนื่อยนิดนึง
ชื่อเล่นอาชิค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อยู่เอกดนตรีค่ะ รู้สึกภูมิใจที่ได้ขึ้นดอยมาเอาเข็ม ภูมิใจมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิรพล พรหมเดช สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ผมมีความประทับใจครับที่ได้ขึ้นดอยครับ ผมรู้สึกดีมากครับ ที่ได้ขึ้นดอยกับรุ่นพี่และเพื่อนๆนะครับ สนุกมากครับ แล้วก็เหนื่อยครับ แต่ก็ยังมีเพื่อนนะพี่ช่วยๆไปครับ
หลังจากที่รุ่นพี่และรุ่นน้องนะครับ เดินจากตีนดอยสุเทพขึ้นมาจนถึงจุดนี้ครับ ระยะทาง 11 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมาถึงโค้งสุดท้ายนี้แล้วนะครับ ชื่อว่าโค้งขุนกัน หรืออีกชื่อหนึ่งคือโค้งสปิริตนั่นเองนะครับ จะเป็นโค้งที่จะทำการวัดใจกันเลยนะครับ ว่าจะมีสปิริตกันมากแค่ไหนนะครับ โดยโค้งเนี่ยพอถึงจุดนี้นะครับ เราจะทำการ กอดคอแล้วก็วิ่งกันขึ้นไปนะฮะ จะเป็นการทดสอบแรงใจและความสามัคคีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับ ว่าจะมีความสามัคคีกันมากแค่ไหนครับผม ตอนนี้นะครับเราก็หลังจากที่ได้เดินขึ้นมาถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องกันว่าน้องมีความรู้สึกยังไงที่ได้พิชิตดอยสุเทพแล้วก็ได้รับเข็มกลับไทยครับผม
ก็รู้สึกภูมิใจครับผม รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับคำว่าเหนื่อยครับ ที่ได้แบบว่าทุกคนได้มารวมตัวกัน เดินขึ้นดอยในครั้งนี้นะครับผมก็รู้สึกภูมิใจครับ ก็ เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ หายเหนื่อยแล้วครับเพราะได้นี่มา
ก็ซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าต้องรู้สึกภูมิใจแล้วค่ะ เพราะว่าได้ผ่านโค้งสปิริตหรือ เขาเรียกว่าโค้งแบบวัดใจอะค่ะ ถ้าผ่านมานี่ ใช่ถือว่าเยี่ยม ค่ะก็ภูมิใจมากที่ได้ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แม้แต่ร่างกายแบบจะอิดโรยมากแค่ไหน แต่ก็มาถึงข้างบนนี้ได้ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจค่ะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่ะเพราะว่า ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในระยะทางที่เดินทางมาก็ครั้งหนึ่งมีปีหนึ่งมีครั้งเดียวค่ะภูมิใจมากค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าตอนขึ้นจะแบบมีเป็นลมบ้างนะคะ แต่ก็ภูมิใจที่ขึ้นมาถึงค่ะ
สุดยอดเลยพี่ สนุกสุด มัน ครบทุกรส ครับพี่ สุดยอด
ผมขอ3คำให้โค้งขุนกันหน่อยครับ
ป๊าดเถอะพี่
ขอบคุณครับ ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับกิจกรรมรับเข็มผูกไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2555 วันนี้รายการพิเศษทาง CMRU TV ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับพบกับผมนายณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัยและทีมงานปักตะไคร้ฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ